Windows 10 กำลังจะหมดอายุขัย ยุติการ support ในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ แน่นอนพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย Microsoft ก็หวังว่าคนจะต้องย้ายไปใช้ Windows 11 กันแทน แต่ไม่ครับ คนจำนวนมากย้ายกลับไปใช้ Windows 7 ฮะ
Huh?
นี่เลยครับเพื่อนๆ ตัวเลข Market Share ของเว็บ Statcounter บอกมาครับว่าจากเดือน 7 ที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 2.02%พอเดือน 8 ขยับมาที่ 3.59%แต่พอจบสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัวเลขกระโดดขึ้นมาที่ 9.61%ก็คือเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลย งานนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมคนถึงย้ายจาก Windows 10 มาเป็น Windows เวอร์ชันที่เก่ากว่า ซึ่งก็ End of Support ไปแล้วเหมือนกัน เพียงแค่ถ้าเราจะอ้างอิงข้อมูลจาก Statcounter เนี่ยเราต้องรู้ถึงวิธีการเก็บข้อมูลแล้วก่อนนะครับ คือจริงๆเขาก็ไม่ได้รู้นะฮะว่าทั้งโลกเนี่ยใช้อะไรบ้าง เวลาเขานับยอดผู้ใช้ครับ เขาจะไปฝาก tracker ไว้ตามเว็บพันธมิตรต่างๆ ซึ่งก็มีอยู่เยอะนั่นแหละฮะ เสร็จแล้วครับ พอมีผู้ใช้ไปเข้าเว็บเหล่านั้น มันก็จะเก็บข้อมูลไว้นะครับว่า OS ของคนที่เข้ามาชมเว็บเนี่ยเป็นตัวไหนบ้าง นั่นแปลว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้มันเป็นตัวเลขบอกว่าคนที่เข้าเว็บ partner ของเขาเนี่ยแบ่งเป็น OS ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ยังไงแล้วมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่เขาจะรวบรวมข้อมูลจากคนทั้งโลกว่าใครใช้ OS อะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนฮะที่ต่อเน็ต การที่ตัวเลข Windows 7 เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ครับว่าคนที่ใช้ Windows 7 อยู่แล้วจำนวนมาก เริ่มกลับมาต่อเน็ตและเข้าเว็บ partner ของทาง Statcounter พร้อมกันก็ได้นะครับหรือไม่แน่คนอาจจะกลับไปใช้ Windows 7 มากขึ้นจริงๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนสาเหตุอะไรทำไมตัวเลขมันถึงเพิ่มขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ